มาค่ะ เมื่อวานนะคะพี่ได้ลง YouTube นะคะเกี่ยวกับระบบงานออนไลน์นะคะเรามีระบบงานออนไลน์แบบใหม่ซึ่งเป็นระบบ เขาเรียกว่าออนไลน์ที่มีระบบทำงานแทนคุณ หน้าที่ของคุณนะคะฟังไม่ผิดฟังชัดๆฟังช้าๆหน้าที่ของคุณคือแค่หาคนเข้าไปในช็อปไปช็อปแค่นั้นนะคะโยนคนเข้าไปนะคะโยนคนเข้าไปคนนั้นจะมีหน้าที่1ซื้อของ2ทำธุรกิจแค่นั้นค่ะนะคะคิดแค่นี้ง่ายๆสบายๆคุณสังเกตไหมวันนี้นะวันนี้นะเดี๋ยวนี้ในทีวีในวิทยุจะออกมาพูดว่าตอนนี้เรามีช็อปนะคะช้อปปิ้งที่โทรไปแล้วสามารถส่งของได้เลย136อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้นะคะนั่นหมายความว่าทุกคนจะออกมาทำแบบนี้หมดเลยบริษัทใหญ่ๆก็ออกมาทำแบบนี้เหตุผลอันใดเล่าในเมื่อเราก็ต้องไปช็อปเขาอยู่แล้ว ทำไมล่ะเราก็ต้องเป็นแม่ค้าด้วยสิถูกไหมเราก็ต้องเป็นคนที่เหมือนเปิดบริษัทเองแต่ตอนนี้บริษัทนะคะไม่ต้องทำเองไม่ต้องมาหาพนักงานเองไม่ต้องหาสินค้าเองคุณแค่หาคนโยนเข้าไปในระบบทำงานแทนเรานะคะต่อไปอนาคตนะคะเราจะไม่มีร้านค้ากันแล้วนะคะเพราะทุกคนจะไปช็อปในออนไลน์เพราะ1สะดวกนะคะ2จ่ายเงินก็ง่ายไม่ต้องไปจอดรถไม่ต้องไปแออัดไม่ต้องอะไรเลยนะคะมันอยู่บ้านสไลด์สไลด์ดูฉันถูกใจดิฉันก็หยิบใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าจ่ายเงินส่งถึงบ้านง่ายนะคะอ่ะวันนี้เรามาฟังกันระบบที่พี่พูดมันคือระบบออนไลน์แบบใหม่ซึ่งเป็นระบบออนไลน์ซึ่งคุณแนะนำแล้วคุณได้ตังค์อ่ะ คุณได้ค่าแนะนำอ่ะแต่ถ้าสมมติออนไลน์ที่เขาช็อปอะไรกันทั้งหลายแหละคุณแนะนำไปซื้อสิเนี่ยช็อป136อะไรสักอย่างเนี่ยนะที่จำไม่ได้คุณได้ไหมไม่ได้ได้แต่บอกให้เพื่อนไปช็อปได้แต่บอกคนข้างบ้านให้ไปช็อปแต่คุณไม่ได้ค่าแนะนำแต่วันนี้ครูสิตาทำนะคะเป็นระบบออนไลน์แบบใหม่เรียกว่าระบบ Teacher ไอ้ระบบ TSW รวยงงๆในดงเงินมันคืออะไรมันคือเอาระบบออนไลน์กับเครือข่ายเข้ามา mix รวมกันแล้วให้มันกลมกล่อมแล้วให้เงินคุณแบบมหาศาลถ้าเกิดคุณขยันไม่ใช่คิดว่าเฮ้ยจริงเหรอมันโกหกป่ะมึงฟังก่อนนะ ระบบนี้เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ3เดือนกว่าๆนั่นหมายความว่าทุกคนจะไม่รู้จักถูกไหมเพราะเราไม่ได้ใช้สื่ออะไรเลยเราใช้สื่อคือคนเพราะครูสิตาตั้งมั่นว่าคนที่มี อะไรนะศีลเสมอกันต้องเจอกันนั่นหมายความว่าใครที่ได้อยู่ YouTube พี่หรือใครที่ได้ติดตามพี่นั่นคือคนของพี่นั่นคือบุญเสมอเราเจอกันถูกไหมพี่มาบอกกับสิ่งดีๆให้กับคุณให้พวกคุณรู้เมื่อวานนี้พี่พูดถึงระบบ TSW ไปทั้งหมดมี4 step นะคะมี เล็กกลางใหญ่ VIP เมื่อวานพี่พูดเล็กไปนะคะมีคนมาสนใจอยากสมัครแล้วนะคะยังไม่ได้ฟังใหญ่เลยนะถ้าเกิดคุณฟังใหญ่นะคะคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็น VIP แม่งได้อะไรบ้างนะคะแค่เล็กคุณได้นะคะค่าแนะนำคือ 5% นั่นหมายความว่าวันนี้คุณไปกินลูกชิ้นร้านหนึ่งโหน้ำจิ้มรสเด็ด หมูแม่งโคตรเด้งนะคะย่างแม่งโคตรแห้งเกรียมมากอร่อยมากอยากบอกต่อไหมบอกต่อแต่สิ่งที่คุณได้คุณไม่ได้อะไรเลยได้แค่ความสะใจว่าเฮ้ยอร่อยมากมึงไปกินสิแต่วันนี้คุณบอกว่าเฮ้ยครีมตัวนี้ใช้ดีมากกาแฟตัวนี้อร่อยมากไปซื้อในเนี่ยในลิงก์เนี่ยเดี๋ยวกูส่งลิงก์ให้มึงสักเข้าไปสมัครฟรีมึงช็อปเลยตามสบายคุณได้ค่าแนะนำ 5% นะคะนั่นหมายความว่าเขาหยิบ100คุณได้5บาท ดีไหมคะเขาเหลือจะหยิบแค่100เดียวถูกไหมถ้าเกิดเขาชอบเป็นพันคุณได้50บาทนั่นหมายความว่าเฮ้ยฉันอยู่เฉยๆเงินเข้าเด้งแตงแตงแตงสบายไหมสบายแค่คุณบอกคนให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้บอกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนยิ่งดี เท่ากับเขามาช็อปถูกไหมเขามาช็อปคุณได้ ยิ่งช็อปยิ่งดียิ่งช็อปยิ่งดีและถ้าเกิดคุณเจอนักธุรกิจโคตรเจ๋งโคตรดีนะคะฟัง ถ้าสมมติว่า 3,500 คุณต้องขยันมากกว่าคนที่ลงทุนเยอะเพราะคุณได้แค่ 5% นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าสมมติคนที่มาซื้อของต่อจากคุณเขาซื้อสินค้า1,000คุณได้50บาทใช่ไหม แล้วถ้าสมมติคนที่พี่จะไม่พูดถึง 3,500 แล้วนะเพราะ 3,500 เมื่อวานพูดไปแล้ว 28,000 คุณได้ 10% 55,000 คุณได้ 20% ถ้าเกิด VIP คุณได้ 22% แล้วคุณได้เรียนในห้องVIP ซึ่งครูสิตาจัดเป็นเขาเรียกฮะกลุ่มไลน์ให้ครูสิตาสอนเองเทรนเองอยากให้ทุกคนจับเงินล้านจับเงินแสนภายในอาทิตย์นะคะมีเทคนิคมีทุกอย่างสอนให้คุณหมดเลยนะคะเห็นไหมนั่นหมายความว่าคนเราที่เป็นคนแนะนำเขาเราทำปะไม่ได้ทำครูสิตาทำนั่นหมายความว่าหน้าที่ของเราจำไว้แค่หาคนมาซื้อมาทำธุรกิจ2อย่างแค่นั้นจบแล้วนะคะจบแล้วมันคือง่ายคุณเก่งอะไรล่ะถูกไหมเก่งหาคนโยนโยนโยนเข้าไปแต่ครูสิตาเก่งเทรนคนเก่งทำให้คนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีคุณได้บุญด้วยนะ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ได้ฟังคลิปนี้คุณลองคลิกเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกก่อนแล้วค่อยมาศึกษาว่าเฮ้ยมันได้ยังไงวะมันได้ยังไงก็ได้หรือว่าจะโทรมาคุยกับพี่โดยตรงก็ได้นะคะอ่ะวันนี้พี่จะพูด step ใหญ่สุดเพราะว่า 28,000 กับ 55,000 ได้ 10% ได้ 20% มันก็คล้ายๆกับ 3,500 ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็น VIP เนี่ยมันคือได้ไปเรียนนะคะได้ไปเรียนกับครูสิตาแต่ 3,500 28,000 55,000 ได้เรียนนะคะได้เรียนมีคอร์สเปิดสอนเหมือนกันแต่อันเนี้ยจะมีคอร์สพิเศษให้คุณเรียนอีกเป็นคอร์สที่แบบเฮ้ยพอเรียนปุ๊บจับเงินล้านเลยนะคะอยากให้ทุกคนจับเงินล้านนะคะเพราะตอนนี้ไวรัสโควิดมันมา ทุกคนลำบากแต่ถ้าเกิดเรารอดทั้งโคตร รอดทั้งโคตรฟังนะคะคุณได้อะไรถ้าสมมติวันนี้คุณปิด VIP เหมือนพี่ปิด VIP ปุ๊บคนที่มาสมัครต่อพี่ปิด VIP เหมือนกันเขาคิดเหมือนที่เราคิดเลยว่าเฮ้ยไหนๆทำแล้วทำให้แม่งรวยไปเลย เราได้จากเขานะคะ 19,850 บาท ไม่ผิด ถ้าเกิดคุณหาได้4คน 80,000 ถูกไหมฮะเกือบ 80,000 ตีสัก 80,000 จะได้ไม่งงนะสมมติ 80,000 คุณลงทุน 85,000 คุณได้ทุนคืนแล้วนะของที่อีก130,000นะคะเป็นของสินค้าที่ครูสิตาให้ยังอยู่ที่บ้านยังไม่ได้ขายเลยนั่นหมายความว่ากำไรไหมกำไรถึงได้เรียกว่ารวยงงๆในดงเงิน ถ้าสมมติคุณหาได้4คนเฮ้ยแม่งคิดเหมือนเราเลยอยากต่อยอดถามว่าวันเราได้จากเขา1ครั้งจบไหมไม่ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติคุณ A เปิด VIP เหมือนเราแล้วเขาคิดเหมือนเราเลยเขาไปต่อยอดต่อยอดต่อยอดเขาสมมติเขาเป็นเครือข่ายเขาเคยทำธุรกิจขายตรงมาโหโคตรเจ๋งเลยนั่นหมายความว่าใต้โครงสร้างเขามีอยู่สมมติ200คน200คนคุณได้อะไรคุณได้จากชั้นลูกหลานเหลนโหลนหรือ5ชั้นนะคะ5ชั้นนะคะ 5% 3% 2% 2% 1% นะคะนั่นหมายความว่าคุณได้ทุกขั้นตอนนะคะคุณได้ทุกขั้นตอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ได้จาก 5% 3% 2% อะไรเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเงินแต่คุณได้เป็นไมล์สะสม ไมล์สะสมเอาไปทำอะไรไมล์สะสมเขาจะมีเดทให้กี่คะแนนคุณจะได้กี่ voucher กี่คะแนนคุณจะได้ทองนะคะมีหนัก1สลึง2สลึง1บาท2บาทแล้วแต่นะคะสะสมได้รถสะสมได้บ้านเห็นไหมนั่นหมายความว่ายิ่งลึกยิ่งเจริญงอกงามเหมือนต้นไม้แตกกิ่งก้านสาขาลูกก็ต้องออกถูกไหมเก็บลูกกินค่ะเก็บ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 นะคะสะสมไปเรื่อยจนมีความรู้สึกว่าอ่ะพอใจกูอยากได้รถรุ่นเนี้ยจิ้มเลยเอารถรุ่นนี้นะคะคุณก็ไปแลกเลยนะคะครูสิตาไม่ได้ตัดสิทธิ์นะคะเพราะ gift voucher ไอ้ท็อปไมล์สะสมสามารถสะสมได้ตลอดชีวิตจนกว่าคุณจะพอใจว่าเฮ้ยได้บ้านแล้วเอาบ้านนะคะ <laughs> นะคะโอเคตอนนี้ทองนะคะทุกคนแบบได้เยอะมากนะคะบางเดือนได้2บาท4บาท5บาท6บาทนะคะซึ่ง งงอะว่าเฮ้ยมันมาจากไหนวะอ๋อไอ้กรุ๊ป A มันทำอ่ะไอ้กรุ๊ป B ทำไอ้กรุ๊ป C ทำเห็นไหมนั่นหมายความว่าคุณยิ่งหาคนมายิ่งเยอะระดมอยู่ในเครือข่ายคุณคุณโคตรโชคดีนะคะแล้วดีอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถส่งทอดให้เป็นมรดกกับลูกหลานเหลนโหลนหรือให้เราได้นั่นหมายความว่าวันนี้โรคโควิดเป็นมาเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเราจะเป็นไม่เป็นตายไม่ตายไม่รู้แต่วันนี้กูรู้อย่างเดียวว่ากูทำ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 แล้วตาย ตายนะคะไม่ได้แช่งนะ ตัวแช่งพี่ก็ได้นะคะเพราะพี่55แล้วนั่นหมายความว่าอีกสมมุติว่าพี่ตั้งใจว่า60ฉันตายนั่นหมายความว่า5ปีกูรู้ทำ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 ตายเสร็จ ลูกหลานเนี่ยลงสบายสบายเพราะว่าธุรกิจที่พี่ทำไว้มันจะ ยกเป็นมรดกให้ลูกให้หลานเหลนโหลนหรือเอามาเลยเอาตามสบายเลยลูกทำกันกินกันให้สบายไปเลยนะคะหรือว่าเราตายก่อนแม่อยู่ก็ให้แม่กินไปนะคะหรือพ่ออยู่ก็พ่อก็กินไปเห็นไหมนั่นหมายความว่าใครที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะ มาศึกษานะคะของครูสิตาพี่ว่าโคตรเจ๋งโคตรดีนะคะธุรกิจอื่นก็ดีแต่ว่าถูกจริตกับคุณไหมแค่นั้นเองคุณก็ลองทำดูนะคะว่าคุณอยากทำอันไหนตอนนี้ธุรกิจออกมาเป็นแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะค่อนข้างเยอะแต่พี่บอกเลยว่าสินค้าก็สำคัญถ้าสินค้ามันไม่ตอบโจทย์สมมติขายเป้อย่างเงี้ย เฮ้ยเป้กี่ปีวะผ่าจะพัง <laughs> ถูกไหมแต่ครูสิตานะคะมียาสระผมมีครีมนวดผมมีแป้งมีลิปสติกนะคะมีอะไรคะ อะไรนะ กาแฟ ชานมโกโก้ อาหารเสริมแบบเยอะมากนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะออกโปรตีนซึ่งทำให้คุณแทนมื้ออาหารมื้อเย็นได้นั่นหมายความว่าคุณจะสวยเร็วขึ้นกว่าเดิมอาหารโปรตีนเป็นอาหารที่ครบทั้ง5หมู่บางคนไม่กินผักก็สามารถกินตัวนี้แทนได้กินแทนมื้อเย็นคุณหุ่นจะได้สวยเห็นไหมนั่นหมายความว่าทุกสิ่งแล้วเป็นจริงๆเบลครูสิตาทำมาเพื่อรองรับให้เราค้าขายง่ายขึ้นถ้าสมมติเราขาย อะไรนะ เขาเรียกอะไรกระเป๋า น้ำหอมน้ำหอมโอเคมันยังหมดไปแต่กระเป๋า มันยังใช้นานถูกไหมแต่ว่ามี8สีนั่นหมายความว่าคุณก็เลือกเอาสีที่ถูกใจนะคะน้ำหอมใช้แล้วหมดไปซื้อซ้ำได้นะคะกาแฟกินแล้วหมดไปซื้อซ้ำได้แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเป้ กี่ปีว่ามันจะพัง <laughs> โอเคไหมเครื่องปั่นเนี้ยขายเครื่องปั่นโอ้โหแม่เจ้ากี่ปีว่าแม่งจะพังฝั่งจะมาซื้ออีกฝั่งจะได้กำไรถูกไหม สินค้าอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับตัวพี่แต่คุณก็ลองไปดูแล้วกันนะคะมีคนแนะนำให้พี่ไปทำแต่พี่มีความรู้สึกว่าน่าคิดไม่เอาอะนะเอาสินค้ากินแล้วหมดไปซื้อซ้ำซื้อซ้ำดีกว่ากำไรจะได้มาบ่อยๆนะคะคุณสังเกตดู เครือสาพัฒน์เห็นไหมดร.เทียมเขาวางแผนแบบไหนสินค้าเขาเป็นสินค้าที่อุปโภคบริโภคมาม่ายาสระผมน้ำยาล้างจานเห็นไหมนั่นหมายความว่าเขามองตลาดออกว่าเฮ้ยต้องขายพวกนี้สิ สินค้ามันจะได้ไปแล้วก็ไปไปไปกำไรก็มาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเหมือนกันวันนี้ถ้าเกิดคุณจะทำธุรกิจคุณก็ต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยฉันจะทำธุรกิจนี้สินค้ามันเป็นแบบไหนมันดียังไงมันหมดเร็วไหม <laughs> นะคะอยากทำธุรกิจอะไรก็ต้องมองให้ลึกๆมองให้ซึ้งๆแล้วเจ้าของธุรกิจมีเจ็ดตั้งต้นคืออะไรครูสิตาตั้งใจทำสินค้าออกแต่ละตัวไม่ได้ตั้งใจเอากำไรอย่างเดียวตั้งใจว่าสินค้าออกมาแล้วมันต้องดีนี่คือหัวใจที่พี่ชอบมากครูสิตาใส่ สินค้าในกาแฟนะคะครูสิตาใส่หินจือใส่ถังเช่าใส่ใบแปะกล้วยนะคะ ยี่ห้ออื่นใส่ แต่ปริมาณเยอะน้อยไม่รู้